สวัสดีครับ ผม Chayaphol Narinthrangkoon Na Ayutnya เลขที่ สิบสี่ ห้อง หกหนึ่งสอง วันนี้ผมจะมาอ่านบทอาขยานเรื่อง กาพย์เห่เรือ ตอนเห่ชมเรือกระบวน พระนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรครับ ปางเสด็จประเวศด้าวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพร้ว เพลิดพริ้งพายทอง พระเสด็จโดยแดนชล ทางเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับจับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง เรือครุฑยุดนาคหิ้ว ลิ่วลอยมาพาผันผยอง พลพายกรายพายทอง ร้องโห่เห่โอ้เหมา สรมุขมุกสี่ด้าน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมรรถชัยไกรกาพย์แก้ว แสงแวววับจับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดั่งร่อนฟ้ามาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงพู่ห้อย งามชดช้อยลอยหลังศิลป์ เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือไชยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริงยิ่งอย่างลม เสียงเส้าเร้าระดม หมท้ายเหยิ่นเดินคู่กัน คชสีห์ทีผาดเผ่น ดูดังเป็นเห็นขบขัน ราชสีห์ทียืนยันขั้นสองคู่ดูยิ่งยง เรือม้ามุ่งหน้ามุ่งน้ำเลื่อนเฉื่อยฉ่ำลำระหง เพียงม้าอาชาทรงองค์พระพายผายผันผยอง เรือสิงห์วิ่งเผ่นโผนโจนตามคลื่นฝืนฝ่าฟอง ดูสิงดูยิ่งสิงห์ลำพองเป็นแถวท่องล่องตามกัน นาคาหน้าดังเป็นดูเขม่นเห็นขบขัน มังกรถอนพายผันพายพันทันแข่งหน้าวาสุกรี เลียงผาง่าเท้าโผนเพียงโจรไปในวารี นาวาหน้าอินทรีมีปีกเหมือนเลื่อนลอยพยม ดนตรีมี่อึงอนก้องกาหลพลแห่โหม โห่ฮึกครึกครื้นโครม โสมนัสชื่นรื่นเริงพล กรีฑาหมู่นาเวศจากนคเรศโดยสาชล เหิมหื่นชื่นกระมลยลมัจฉาสารพันมี ขอบคุณครับ